สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองทำสเต็กโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม นี่ผมก็ได้ชิ้นเนื้อเสือร้องไห้มานะครับ ก็จะปรุงได้ง่ายครับ โดยพริกไทยแล้วก็เกลือสีชมพูหิมาลัยเนี่ยนะครับ เราจะหมักไว้ประมาณสองนาทีนะครับ แล้วก็วอร์มหม้อไว้สักสองนาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาสี่นาทีในอีกข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งสี่นาทีนะครับ ดูซิว่าสเต็กของผมนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมเลือกนี่ชิ้นหนาเลยนะครับผม เรามาลองดูกันนะครับ เราก็โรยเกลือลงไปนะครับ ให้ทั่วแต่ไม่ต้องมากนะครับเพราะเดี๋ยวจะเค็มไปนะครับ เราก็พริกไทยนะครับ พริกไทยดำครับผม อ่าทั้งสองด้านเลยครับ เอาจริงเอาทุกด้านเลยครับ คือเกลือสีชมพูเนี่ยนะครับผม มันก็จะช่วยดึงรสชาติของเนื้อออกมานะครับ ผมก็จะถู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 ครับนวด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 ครับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเตากันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสเต็กนั้นมีไม่ใช่แค่ด้านบนและด้านล่างนะครับ มีด้านข้างด้วยนะครับ เราก็จะต้องปรุงให้ทั่วเลยนะครับผม ผมก็จะปรับอุณหภูมิไปที่สูงสุดนะครับ สองร้อย นะครับ แต่จะใช้เวลาเพียงแค่ สี่ นาทีนะครับ นี่นะครับ หม้อของเราก็อุ่นร้อนไว้แล้วนะครับ เราก็จะลองมาทำกันเลยครับผม อยากได้แบบมีเดียมแรนะครับ ก็เอาไว้แค่ สี่ นาทีก่อนต่อข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับข้างด้วยนะครับ สี่ นาทีผ่านไปนะครับ โอ้โห นี่ยังไม่สุกดีนะครับ แต่ว่า โอ้โห มันดูดีมากๆเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะกลับข้างนะครับ แล้วก็จะรออีกสักสี่นาทีนะครับ แต่ช่วงนี้ผมจะเอาเนยใส่ลงไปครับผม หลังจากกลับข้างเสร็จนะครับผม ผมก็จะวางเนยลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับชิ้นเนื้อของเรานะครับผม มันดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ อ่ะ รออีกสักสี่นาทีครับผม ดูซิว่าเป็นยังไงครับ ผมเพิ่มโรสแมรี่กับใบเบลงไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมครับ เอาละครับ สเต็กของเราก็สุกได้ที่นะครับ โอ้โห ดูสิครับ สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผม อืม ครับผม ทีนี้เราก็รอ ห้า นาทีนะครับ ก่อนที่จะหั่น มาดูซิว่าข้างในจะเป็นมีเดียมแรหรือไม่นะครับผม โอ้โห ดูสิครับ ความชุ่มฉ่ำของชิ้นเนื้อ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม มีเดียมแรอย่างที่เราต้องการเลยนะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันมันทำได้ทุกอย่างจริงๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูนิดนึงนะฮะ ดูสิครับ โอ้โห เป็นอา ฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ มีความงดงามจริงๆอื้อหืออ่ะลองชิมดีกว่า อือหือ มีความมีเดียมแรครับ ชุ่มฉ่ำมากครับชิ้นเนื้อ สุกกำลังดีครับ อืม ลองมาทำทานดูนะครับ ขออนุญาตไปทานก่อนครับอร่อยมากๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ